สำหรับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่สามนะคะ สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวสำหรับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท กลุ่มที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือนะคะ คลังจ่อเปิด สี่ จุดลงทะเบียนรับเงิน หนึ่งหมื่น บาท เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะ ซึ่งนายเผ่าภูมินะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังค่ะ ก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการเรื่องเล่าเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์นะคะ ว่าการลงทะเบียนเงินดิจิตอลกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ อยู่ระหว่างการวางเงื่อนไข เบื้องต้นจะเปิดให้กลุ่มคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ได้มีการลงทะเบียนรับเงินดิจิตอลผ่านธนาคารเฉพาะกิจของรัฐนะคะ ก็ได้แก่ธนาคารออมสิน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร และก็ไปรษณีย์ไทยค่ะ โดยจะตรวจสอบเงื่อนไขและรายละเอียดทั้งเรื่องรายได้กับบัญชีเงินฝาก ต้องตรงกันนะคะ รวมถึงต้องตรวจสอบว่าไปซ้ำกับกลุ่มเงินดิจิตอลเฟสที่หนึ่งและเฟสที่สองหรือไม่นะคะ ซึ่งนายเผ่าภูมิระบุถึงการตรวจสอบข้อมูลของสมาร์ทโฟนว่าถ้าอินเทอร์เน็ตในมือถือใช้ไม่เกิน ห้าร้อย เมกนะคะ ในรอบ สาม เดือนย้อนหลังถือว่าไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะ แต่ถ้าเกินก็หมดสิทธิ์ แต่เงื่อนไขทั้งหมดนี้นะคะ จะต้องรอการพิจารณารอบสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ ซึ่งนอกจากนี้กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ มีแนวโน้มที่จะได้รับเป็นเงินสด หนึ่งร้อย หนึ่งหมื่น บาท ส่วนจะได้เมื่อไหร่นั้นนะคะ ขณะนี้รัฐบาลกำลังกำหนดความเหมาะสมเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนนะคะ ส่วนเรื่องที่คนลงทะเบียนเงินดิจิตอลผ่านแอปทางรัฐไม่ทันนะคะ ตั้งใจจะสวมรอยแกล้งเป็นคนไม่มีสมาร์ทโฟน เพื่อขอลงทะเบียนในกลุ่มนี้เพื่อรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนั้นนะคะ ระบุว่าไม่สามารถทำได้เพราะมีการตรวจสอบว่ามีการใช้ Data ในเน็ตมือถือ ซึ่งก็คาดว่านะคะ จะ กลุ่มคนที่ตั้งใจสวมรอยแกล้งเป็นทำไม่มีสมาร์ทโฟนเข้าลงหรือว่าขอลงทะเบียนจำนวนมาก ซึ่งรัฐบาลเองก็มีกลไกในการตรวจสอบเรื่องดังกล่าวอยู่แล้วค่ะ